ทำไมแมวชอบนอนทับตัวเจ้าของขยับนิดนึงก็ไม่ได้ แมวของคุณชอบนอนทับคุณมากกว่าเตียงนุ่มๆของตัวเองหรือเปล่า บางครั้งพวกมันอาจจะกักขังคุณไว้เป็นชั่วโมงกลัวว่าถ้าคุณขยับนิ้วเดียวพวกมันจะตกใจ และวิ่งหนีแมวมีพฤติกรรมการนอนหลับที่เป็นเอกลักษณ์ และน่าสนใจ ซึ่งหยั่งรากลึกในสัญชาตญาณของพวกมันแม้ว่ามันอาจจะทำให้เราสับสน และสงสัยว่าทำไมแมวของฉันถึงนอนบนเท้าหน้าอกหัวขา หรืออะไรก็ตามที่พวกมันปีนขึ้นไปได้ แต่จริงๆ แล้วอาจมีเหตุผลที่ชัดเจนมาก 6 เหตุผลที่แมวชอบนอนบนตัวคุณ แมวมักเลือกสถานที่นอนหลับด้วยความระมัดระวัง และเมื่อสถานที่นั้นคือตัวคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยมาสำรวจเหตุผลทั่วไปบางประการที่ทำไมเพื่อนสัตว์เลี้ยงขนปุยของคุณถึงเลือกที่จะงีบหลับบนตัวคุณกัน 1. แมวกำลังผูกพันกับคุณ แม้ว่าหลายคนเชื่อว่าแมวนั้นอ่อนโยนโยนกว่าสุนัข แต่การผูกพันเป็นแง่มุมพื้นฐานของพฤติกรรมของแมวหากคุณสงสัยว่าทำไมแมวนอนทับคุณนั่นอาจเป็นสัญญาณของความไว้วางใจ และความรักพวกมันปรับรูปแบบการนอนหลับให้ตรงกับคุณ โดยแสวงหาจังหวะการเต้นของหัวใจ และการหายใจของคุณนอกจากนี้ยังเกี่ยวกับการทำเครื่องหมายกลิ่นของพวกมันบนตัวคุณซึ่งเป็นท่าทางที่ใกล้ชิดในโลกของแมวหมายความว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของวงในที่พวกมันไว้ใจหากคุณต้องการผูกพันกับแมวของคุณพยายามส่งเสริมพฤติกรรมนี้ หรืออย่างน้อยก็อย่าขัดจังหวะเมื่อพวกมันตัดสินใจนอนบนหน้าอก หัวขาหรือเท้าของคุณ 2. แมวกำลังทำเครื่องหมายอาณาเขต ไม่ว่าเราจะคิดว่าเพื่อนขนปุยของเราเชื่องมากแค่ไหนพวกมันก็ยังคงเป็นสัตว์ และจะปฏิบัติตามสัญชาตญาณและแรงจูงใจที่ลึกซึ้งที่ขับเคลื่อนพวกมัน เมื่อพูดถึงการทำเครื่องหมายอาณาเขตของแมวอ้อมแขนหรือหน้าอกของคุณกลายเป็นมากกว่าแค่จุดที่สะดวกสบายมันคือการอ้างสิทธิ์แมวมีต่อมกลิ่นที่พวกมันใช้เพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตของพวกมัน และโดยการเลือกนอนบนตัวคุณพวกมันกำลังบอกว่า คุณเป็นส่วนสำคัญของอาณาเขตของพวกมันช่วยให้พวกมันสร้างความปลอดภัย และความคุ้นเคยในสภาพแวดล้อมของพวกมันคุณเคยคิดไหมว่า แมวของฉันรู้สึกปลอดภัยกับฉันไหม ถ้าพวกมันงีบหลับบนตักของคุณนั่นเป็นการเดิมพันที่ปลอดภัย 3. นอนหลับแบบเข้าสังคม การนอนหลับแบบเข้าสังคมเป็นพฤติกรรมที่หยั่งรากลึกในธรรมชาติทางสังคมของแมวตรงกันข้ามกับความเชื่อที่นิยมแมวไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่โดดเดี่ยวเสมอไปแม้ว่าพวกมันจะสามารถเดินเล่นสำรวจ หรือล่าสัตว์ตามลำพังได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่พวกมันก็สามารถเพลิดเพลินกับการอยู่กับเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะในช่วงพักผ่อนด้วยการเลือกนอนกับคุณแมวกำลังมีส่วนร่วมใน กิจกรรมร่วมกันที่เสริมสร้างความผูกพันของคุณ และมอบความสะดวกสบาย และความปลอดภัยให้กับพวกมัน 4. ฮอร์โมนของแมวส่งผลต่อการนอนหลับ จากการศึกษาฮอร์โมนของแมวเช่นออกซิโทซิน ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมวตัวอย่างเช่นการศึกษา โดยนักประสาทวิทยาชาวอเมริกันพรแซคอ เผยให้เห็นว่าแมวมีระดับออกซิโทซินเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพันธะ และความรักเมื่อพวกมันมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมวของคุณเลือกที่จะนอนกับคุณ เนื่องจากมันเสริมสร้างความผูกพัน และนำความสุขมาให้พวกมัน 5. แมวกำลังหาความอบอุ่น อย่าลืมสัญชาตญาณของสัตว์ทุกชนิด รวมถึงมนุษย์ด้วยที่มักจะรวมกลุ่มกัน และแบ่งปันความอบอุ่นร่างกาย เมื่ออุณหภูมิลดลงแมวก็เช่นกันหลายคนเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงมักกังวลว่า แมวของฉันหนาวไหม โดยเฉพาะในฤดูหนาว แต่ถ้าคุณต้องการให้พวกมันอบอุ่นวิธีที่ดีที่สุด คือให้พวกมันนอนหนุนกับคุณแมวถูกดึงดูดไปยังจุดที่อบอุ่นที่สุด และร่างกายของคุณก็เป็นแหล่งความอบอุ่นที่เหมาะสมแม้ว่า มันจะหมายถึงการนอนบนหัวของคุณ ซึ่งทั้งอบอุ่น และนิ่งทำให้เป็นที่พักผ่อนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเพื่อนขนปุยของคุณ 6. แมวของคุณรู้สึกปลอดภัย เมื่อแมวเลือกนอนใกล้ๆ คุณนั่นหมายความว่ามันรู้สึกปลอดภัยกับคุณอย่างที่สุด 3. สิ่งสำคัญที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับแมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากทั่วโลก แต่หลายคนก็ยังมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับแมวอยู่บ้างต่อไปนี้ คือ 3 สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับแมว 1. แมวไม่ใช่สัตว์ที่โดดเดี่ยว หลายคนคิดว่าแมวเป็นสัตว์ที่โดดเดี่ยว และสามารถอยู่คนเดียวได้ แต่ความจริงแล้ว แมวเป็นสัตว์สังคมที่ต้องการความรัก และการดูแลจากเจ้าของเช่นกันแมวต้องการการเอาใจใส่ และเล่นกับเจ้าของเป็นประจำหากแมวไม่ได้รับความรักและการดูแล ที่เพียงพอแมวอาจแสดงพฤติกรรมผิดปกติ เช่นกัดข่วนหรือทำลายข้าวของ 2. แมวไม่เข้าใจการลงโทษ แมวเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ด้วยพฤติกรรมแมวจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านการเลียนแบบ และรางวัลหากเราต้องการสอนแมวให้ทำบางสิ่งเราต้องสอนด้วยวิธีที่เหมาะสม เช่นการเสริมแรงเชิงบวกการลงโทษ จะทำให้แมวกลัว และไม่เชื่อใจเรา 3. แมวมีภาษากายของตัวเอง แมวมีภาษากายที่ซับซ้อนที่เราสามารถเรียนรู้เพื่อเข้าใจความรู้สึก และความต้องการของแมวได้เช่นการกระพริบตาการเลียขนการถูตัวการอ้าปากเป็นต้น หากเราเข้าใจภาษากายของแมวเราก็จะสามารถสื่อสารกับแมวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปนี้คือตัวอย่างภาษากายของแมวที่ควรรู้ การกระพริบตาช้าๆ เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจและความรัก การเลียขนเป็นการบ่งบอกว่าแมวรู้สึกสบายใจและผ่อนคลาย การถูตัวเป็นการทักทาย และแสดงความเป็นเจ้าของ การอ้าปากเป็นการแสดงความหงุดหงิดหรือขู่ หากเราเข้าใจแมวมากขึ้นเราก็จะสามารถเลี้ยงแมวได้อย่างมีความสุข และเข้าใจกันมากขึ้น 4. เหตุผลที่คนญี่ปุ่นบอกว่าเลี้ยงแมวแล้วทำให้มีความสุขมากขึ้น แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงไว้ที่บ้านพอๆกับสุนัขแม้ว่าบางครั้งเจ้าเหมียวน้อยทำตัวเหมือนไม่สนใจเจ้าของดื้อรั้น และเดาใจยาก แต่น้องแมวก็มีเสน่ห์ดึงดูดให้ทาสแมวหลงรักจากขนที่นุ่มฟู และความสุขสนในบางครั้งผู้สูงอายุในญี่ปุ่นมักเลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อน และพวกเขาดูมีความสุขขึ้นหลังจากที่เริ่มเลี้ยงแมวมารู้กันว่าทำไมเลี้ยงแมวแล้วคนเรามักจะมีความสุขมากขึ้นกันค่ะ 1. มีน้องแมวมารอรับตอนกลับบ้าน แมวจะไม่ใช่กับแมวทุกตัว แต่แมวส่วนใหญ่จะออกมาทักทายเจ้าของเมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านแม้ว่า จะเป็นการออกมาทักทายเพียงเล็กน้อยแล้วกลับไปอยู่ในมุมโปรดของพวกมัน แต่ในวันที่เราเหนื่อยจากงานที่ยุ่งทั้งวัน หรือเจอปัญหาจากที่ทำงานการเปิดประตูเข้าบ้านแล้ว เจอน้องแมวมาทักทายคลอเคลีย ก็ทำให้ความเครียดที่พบพานหายไป และรู้สึกสุขใจว่ามีมิตรแท้รออยู่ที่บ้านเข้ามาแทนที่ 2. แมวคือนักบำบัดแสนพิเศษ แมวมีอุปนิสัยขี้อ้อนตัวเล็กขนนุ่ม และน่ารักการได้เล่นกับแมว หรือลูบขนแมวจะช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายความเครียด และฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือได้อีกด้วย การมีแมวอยู่ที่บ้านเหมือนกับมีนักบำหนัดบำเบินที่ทำให้เจ้าของมีความสุขที่ได้ลูบขน หรือจับพวกมันขึ้นมานั่งบนตัก 3. แมวกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนความรัก ฮอร์โมนความรักหรือออกซิโทซิน ออกซิโทซิน เป็นฮอร์โมนที่ร่างกายคนเราสร้างขึ้นมาเมื่อได้รับการสัมผัส หรือกอดจากคนรัก หรือครอบครัวการสัมผัสแมว โดยการลูบขนแมวก็ทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนชนิดนี้ออกมาด้วย ฮอร์โมนความรักนี้จะทำให้คนเรารู้สึกมีความมั่นใจปลอดภัย และมีความสุข 4. แมวคือแบบอย่างของการมีชีวิตที่อิสระและไร้กังวล แมวเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตแบบผ่อนคลายอย่างสง่างาม และไม่ไหลไปตามกระแสสิ่งแวดล้อมรอบตัวแตกต่างจากมนุษย์ที่มักยุ่ง และวุ่นวายกับการทำหน้าที่ในแต่ละวันคอยกังวลกับความคิดของคนอื่น รวมถึงมักถูกกระแสสังคมพัดพาไปจนทำให้ไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายอารมณ์แมวเป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้คนเห็น และคิดได้ว่าบางครั้งเราควรหันมามีวิถีชีวิตที่อิสระไม่กังวลไปกับทุกเรื่อง และใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้าง เพื่อให้อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข จากเหตุผลต่างๆ ดังข้างต้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทาสแมวจึงรักและดูแลเจ้านายอย่างดี เพราะแมวน้อยคือเพื่อนแท้สี่ขาที่ช่วยเสริมสร้างความสุขในทุกวันให้แก่เรานั่นเองค่ะ จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ